เรื่องแย่ๆแบบนี้มันไม่เกิดขึ้นกับเราหรอก ประโยคนี้นะคะ แม่ได้ยินเด็กพูดบ่อยมากๆ เวลาถูกเตือนว่าอย่าคุยกับคนแปลกหน้าในเกม ใน TikTok หรือในแชทนะลูก เพราะว่ามันอันตราย แต่คำตอบที่เด็กๆมักตอบกลับมาคือ โอ๊ยแม่แค่คุยเล่นๆเอง ไม่มีอะไรหรอก เขาใจดีจะตาย หรือเรื่องแบบนั้นน่ะมันไม่เกิดขึ้นกับหนูหรอกนะคะ แต่ทุกข่าวนะคะที่แม่อ่านมันก็มักจะเริ่มจากคำถามแบบนี้นะคะ เริ่มจาก mindset แบบนี้จริงๆเลย วันนี้แม่ก็เลยอยากเล่าค่ะ เรื่องจริงนะคะ ตัวเลขจริงๆ ไม่ใช่มาหลอกให้กลัวนะคะ แต่ก็อยากให้รู้สึกกลัว แต่กลัวให้ถูกจุดนะคะ ตอนนี้ค่ะเด็ก Gen Z นะคะ ในบ้านเราใช้โซเชียลมีเดียเยอะมากๆนะคะ เฉลี่ยวันละถึง 12 ชั่วโมงกว่าๆ เรียกว่าเยอะที่สุดในทุกๆเจเนอเรชันเลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็แทบทุกคนค่ะมีมือถือ มีเน็ตอยู่กับตัวทั้งวันทั้งคืนนะคะ ฟังดูเหมือนไม่มีอะไรใช่ไหมคะ เลื่อนจอไปดูคลิปขำๆคุยกับเพื่อนในเกมนะคะ ทราบไหมคะ ปีที่แล้วค่ะ มีสถิติคดีล่วงละเมิดทางเพศเด็กนะคะ ทางออนไลน์ค่ะ มากถึง 346 คดีใน 1 ปีนะคะ และเด็กที่โดนเยอะที่สุดนะคะ อยู่ในช่วงอายุ 8 ถึง 14 ขวบนะคะ ก็ประมาณเด็กป.3 ป.4 ป.5 นี่แหละ ไม่ใช่ผู้ใหญ่เลยนะคะ แล้วเด็กๆพวกนี้นะคะ ไม่ได้ออกไปไหนไกลบ้านนะคะ แค่มีมือถืออยู่กับมือค่ะ อยู่ก็อยู่ในห้องนอนตัวเอง อยู่ก็อยู่ในบ้านตัวเองเท่านั้น แต่คนร้ายพวกนี้นะคะ เขาไม่ได้โผล่มาเป็นแบบคนร้ายหน้าตาน่ากลัวตั้งแต่แรกนะคะ ส่วนใหญ่มันก็เริ่มมาจาก พี่ๆใจดีในเกม พี่หล่อๆในแชทนะคะ พี่สาวสวยใน TikTok นะคะ ชมเราขยันชมเราว่าเอ้ยเราน่ารักจังเราเก่งจังเลยนะคะ เด็กๆยิ่งฟังเรื่องพวกนี้ค่ะ ก็ยิ่งรู้สึกไว้ใจ รู้สึกสบายใจ รู้สึกอยากคุยด้วยนะคะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ เขาก็จะค่อยๆเริ่มขอทีละนิดทีละนิดนะคะ จากขอแค่รูปธรรมดาธรรมดา ขอรูป เริ่มเป็นขอรูปส่วนตัวนะคะ แล้วก็เริ่มเป็นขอรูปที่เราเริ่มรู้สึกอายอ่ะ อึดอัดนะคะ หรือแค่จากการคุยกันในเกมนะคะ มาเป็นขอไลน์ส่วนตัว เริ่มแล้วก็กลายมาเป็นขอวิดีโอคอลนะคะ แล้วอีกข่าวหนึ่งค่ะที่แม่อ่านนะคะว่าพี่แม่อ่านเจอเนาะ เขาหลอกให้เด็กถ่ายคลิปค่ะ แล้วก็ส่งคลิปนั้นกลับไป พอพวกไอ้ชั่วนี่มันได้คลิปแล้ว มันก็ไปขายในกลุ่มลับนะคะ แล้วก็กลับมาขู่เด็กต่อค่ะว่า ทำอีก ถ้าไม่ทำตามจะส่งให้พ่อแม่ดูนะคะ หรือหนักกว่านั้นก็ จะโพสต์ให้เพื่อนทั้งโรงเรียนได้เห็นเลย จะประจานกันเลยจริงๆนะ เด็กยังไงคะ กลัวสิคะ พอกลัวมากก็ต้องยอมทำตามมันทุกสิ่งอย่างที่มันสั่งทั้งๆที่เด็กไม่อยากทำนะคะ แล้วมนุษย์แม่อย่างเราล่ะคะ ทำยังไงได้บ้างนะคะ แล้วเราอยากให้เด็กๆทำยังไง แน่นอนเราคงไม่อยากให้เด็กๆเลิกเล่นโซเชียลมีเดียนะคะ เพราะว่า แม่รู้เราทุกคนรู้ค่ะว่าโลกทุกวันนี้มันหนีไม่พ้นนะคะแล้วก็ ห้ามไม่ได้ด้วย ห้ามไม่ได้แล้วทำยังไงตั้งกฎค่ะง่ายๆเลยตั้งกฎไว้4ข้อนะคะแล้วก็ให้ลูกๆค่ะยอมรับฟังแล้วก็เข้าใจกับกฎต่างๆเหล่านี้นะคะข้อ1ค่ะต้องบอกเขาค่ะว่าคนที่รักเราจริงๆนะคะจะไม่ขอให้เราส่งรูปที่ทำให้เรารู้สึกอายหรืออึดอัดนะคะจะไม่ขอรูปโป๊เรานะคะแล้วจะไม่ขอให้เราเปิดกล้องทำเรื่องอะไรแปลกๆนะคะเพราะฉะนั้นค่ะถ้าใครมาขอให้เราทำรูปลับนะคะขอให้ทำท่าทางแบบที่เราไม่สบายใจ เตือนตัวเองไว้ก่อนเลยค่ะว่ามันไม่ใช่คนดีนะคะแล้วก็บล็อกมันทันทีไม่ต้องเกรงใจนะคะข้อ2ค่ะอย่าข้อมูลส่วนตัวกับคนแปลกหน้านะคะเรื่องนี้แม่พูดบ่อยมากเลยทั้งชื่อจริงชื่อโรงเรียนอยู่โรงเรียนอะไรที่อยู่เบอร์โทรพิกัดบ้าน ถึงจะเป็นคนดีนะคะแต่คนดีก็ไม่จำเป็นจะต้องรู้เรื่องเราหมดทุกอย่างขนาดนั้นนะคะแล้วคนที่รีบถามข้อมูลพวกนี้ตั้งแต่แรก ให้ถือว่าน่าสงสัยไว้ก่อนเลย ข้อ3ค่ะถ้ามีใครทำให้เราเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ แล้วเขาบอกว่าอย่าบอกพ่อแม่นะ จำคำนี้ไว้เลยค่ะคนที่ดีจริงๆจะไม่ให้เราปิดบัง เรื่องราวที่เราไม่สบายใจกับคนที่รักและหวังดีเราที่สุดนะคะข้อ4ค่ะวันไหนพลาดไปแล้วเผลอไปแล้วทำทุกสิ่งอย่างที่กล่าวว่าอย่าทำนะคะ เผลอส่งรูปเผลอคุยเผลอเชื่ออย่าเงียบอย่าซ่อน ความลับนี้ไว้นะคะให้รีบมาบอกพ่อแม่บอกครูหรือบอกผู้ใหญ่ที่เราไว้ใจทันทีเพราะว่าถ้าเราบอกเร็วนะคะเรามีโอกาสหยุดเรื่องแย่ๆก่อนที่เรื่องนี้จะลุกลามเป็นคดีใหญ่โตนะคะแม่ไม่ได้มาเล่าให้เด็กๆกลัวโลกนะคะแต่อยากให้เด็กๆกลัวประโยคในหัวตัวเองนิดนึงว่าเวลาที่ในหัวบอกว่าในหัวเรานะบอกว่าเรื่องแย่ๆแบบนี้ไม่เกิดขึ้นกับเราหรอกให้ลองเปลี่ยนเป็นถามตัวเองใหม่ว่าแล้วถ้ามันเกิดขึ้นกับเราล่ะเราจะกล้าบอกแม่ไหมแล้วถ้าคำตอบคือไม่กล้านั่นคือสัญญาณค่ะว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่มันอาจจะไม่ปลอดภัยแล้วจริงๆนะคะตอนที่แม่ทำคลิปนี้นะคะแม่ก็ถามตัวเองเหมือนกันว่าคลิปนี้แม่จะสื่อกับใครนะคะเพราะตัวเลขบอกไว้นะคะว่าเรื่องแบบนี้มันมักจะเกิดกับเด็กที่เป็นเด็กจริงๆนะคะอายุ 8-14 เด็กประถมทั้งนั้นเลยเด็กพวกนี้ไม่ดูคลิปแม่แน่ๆเพราะฉะนั้นค่ะอยากฝากคลิปนี้นะคะถึงพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนนะคะหมั่นถามไถ่ค่ะหมั่นพูดคุยกับลูกหลานในบ้านนะคะช่วยกันป้องกันเขาค่ะอย่าให้ความพลาดเพียงครั้งเดียวกลายเป็นบาดแผลติดตัวติดใจเขาไปตลอดทั้งชีวิตค่ะ